ผมก็เลยไปบอกพี่ป๊อกบอกพี่ป๊อกผมขอโทษนะเดี๋ยวผมจะเตะหน้าเนี่ยพี่ป๊อกบอกเฮ้ยใจร้อนไปนั่นแหละผมขอโทษพี่แล้วกันก็เดินไปเตะเลยเตะเขาเนี่ยหลับไปเลยอะเตะเสร็จกระทืบกระทืบแบบมันเอาผ้าปิดหน้าเลยกระทืบเลยมันทำท่าจะลุกแล้วมันก็วูบไปเลย
ทีเดียว
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไม่ทักกูซะหน่อยอะว่าถืออะไรแน่นอนครับถือโอ่งผมก็ต้องยืนอยู่ที่จังหวัดราชบุรีขอวางโอ่งแป๊บนึงวันนี้ตั้งใจแต่งตัวเป็นนายพรานเพราะว่ามาโพธารามเหมือนยิงนกนัดเดียวได้ปืน2ตัวยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวแขกรับเชิญของเราในวันนี้มาตามคำเรียกร้องของน้องๆเขต7ที่อยากได้คาโจโพธารามพูดถึง story แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะเคยเป็นคู่คดีกับอาร์ตใหญ่เพชรบุรีด้วยการันตีมาจากอาร์ตใหญ่บอกว่าตัวนี้แม่งแสบจริงเขาเพิ่งปล่อยตัวมาพ้นจากคำว่านชหมาดๆในตัวเขายังมีข้อเท้า EM อยู่เลยเขายังไม่เลิกเกเรหรือว่าไงไปถามเขาเลยดีกว่าและตอนนี้ผมก็นั่งกับนกผมตัวแรกนะที่ได้มาวันนี้นะนั่นก็คือจอมยุทธโพธาราม
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหได้เจอตัวจริงๆแล้วเพราะว่าเห็นอาร์ตใหญ่เพชรบุรีการันตีมาว่าตัวนี้มันจัดดื้อจัดแสบจัดเนี่ยผมบอกว่าน้องๆหลายคนนะ
ครับ
FC ว่าพี่ไม่มาแถวราชบุรีมั่งโพธารามมั่งผมอยากฟัง
อ่า
story แขกรับเชิญแถวราชบุรีหน่อยแต่ถามก่อนที่มาที่ไปนั่งกับผมเนี่ยนอกจากเสื้อผ้าแล้วมีเครื่องประดับมาด้วยกำไล EM ใช่ไหมเป็นไงมาไงถึงยังต้องใส่อยู่เพราะว่าเราปล่อยมากี่เดือนแล้ว
ครับ ปล่อยมาเดือนฟ้าครับ
เดือนกว่าแล้วแต่ทำไมยังต้องใส่กำไล EM ฮะ
เหมือนเครื่องเนี่ยตามตัวเราผมปล่อยวันรถมาผมได้
รอบนี้
ครับ
ได้ปล่อยวันรถมาเฮ้ย
ครับ เป็นครั้งแรกเลย
คือผมฟังไม่ผิดนะได้ปล่อยวันรถมา
ไม่ผิดครับ ครับ
กับคน ดื้อเกเรอย่างเงี้ยนะได้วันลดด้วยเหรอ
ครับ ได้ครับผมเลิกเก๋ไง
ก็แสดงว่าคุกเนี่ยชั่วโมงนี้คือบีบให้
มัน บีบให้เป็นคนดีอ่ะ
ก็เลยได้อานิสงส์วันลดมา
ครับ
นี่นะน้องๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องวันลดนะถ้าเป็นนักโทษที่มีชั้นเยี่ยม
ครับ ฉันเยี่ยม
ใช่ไหมฮะหรือว่าชั้นอะไรขึ้นไปนะ
ครับ ดีมาก
ดีมากขึ้นไปนะดีมากแล้วก็ชั้นเยี่ยมคือไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า จำไม่ได้1 ใน 3
จำไม่ได้1 ใน 3ของโทษ
ครับ
ก็จะได้พิจารณาพิเศษแต่ต้องไม่ทำความผิด
อ่า ไม่ต้อง
วินัยในเรือนจำ
ครับ
ต้องเป็นคนที่ไม่มีเรื่องมีราวเลยอ่ะ
ครับผม
ถึงจะได้เหตุนี้มา
อ่า
ถูกไหมครับ
ได้ EM แล้วปล่อยตัว
วลทถูกไหมคืออะไรเขาเรียกวลท
อ่าวลท วันลดโทษ
เนี่ยที่บอกว่านักโทษหลายๆคนเนี่ยอยากได้ใครมีชื่อประกาศได้ทำวันลดพักโทษนี่โอ้โห
ครับ
ดีใจเลยเท่ากับว่าได้กลับบ้านไปครึ่งตัวแล้ว
ได้กลับบ้านครึ่งตัวครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
นี่รวมทั้งจอมยุทธด้วยในรอบนี้แต่ก่อนหน้านี้ยิ่งฝ่าถึงบอกว่าไม่เคยคิดที่จะได้วันลด
ครับ ไม่เคยคิดเลยมันได้รอบนี้แหละ
เอา ออกมารอบนี้ทำอะไรแล้ว5 เดือนแล้ว
รับสักครับ
ก็เป็นอาจารย์ศักดิ์เป็นนี่ข้างแต่ข้างในหรือเรียนจากข้างนอกไปเป็นแล้วก็ไปเป็นข้างใน
เป็นตั้งแต่ข้างในแล้วครับตั้งแต่ศาลเด็กอะก็เริ่มสักเรื่อยมาแล้วพอผมโดนย้ายไปผมว่าเอาจริงเอาจังอะก็คือว่าต้องสักแล้วอะแล้วก็บวกกับเกเรด้วยอะไรเงี้ยไปคู่กันแหละไปได้ไหนผมก็สัก
แสดงว่า ก็เลยเอาวิชาตรงนี้มาเป็นอาชีพเราข้างนอกณปัจจุบันตอนนี้ก็รับงานแล้ว
ครับ ครับงานมืองานเครื่องครับได้หมด
โอ้โหนี่นะสิ่งที่ช่างสักคนตัวลายอย่างเราเนี่ยได้เปรียบเลยก็คือการสักมือเนี่ยแหละมันมีลูกละเอียดมันมีลูกที่แบบว่าช่างเครื่องเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็ได้
ครับ ครับมีลูกละเอียด ครับ
ติดตามด้วยเลยว่าถ้าใครสนใจนะงานสักแถบราชบุรีนะต้องบอกว่าออกนอกพื้นที่ไม่ได้
อืม ครับ ไม่ได้ครับ
อันนี้กินพื้นที่ไปถึงไหนฮะ EM เนี่ยตัวนี้เป็นตัวสัญญาณที่ห้ามออกนอกพื้นที่ประมาณไหนฮะ
ห้ามออก ครับ แค่จังหวัดราชบุรีครับไปเมืองกาญนครปฐมประจวบอะไรเงี้ยไม่ได้
อ๋อ คือข้ามจังหวัดไม่ได้
ครับ
ข้ามตำบลได้
ได้
ในจังหวัดราชบุรีเนี่ยก็สัญญาณจะไม่ดังทีนี้ถ้าสัญญาณดังมันจะดังที่ไหน
ครับ ตังนี้คุมประพฤติครับ
ก็คืออยู่ที่ราชบุรี
ครับ
พอดังปึ๊ดเนี่ยคือเขาเคยบอกไหมถ้าเราออกนอกพื้นที่เราผิดกฎอะเราจะโดนทำโทษยังไง
ไอ้นี่เขาสามารถเอาเรากลับข้างในได้
จากวันลดที่เราได้5 เดือนเนี่ยจะสิ้นสุดเลย
ครับ ต้องกลับเข้าไปติดครับ
ถึงบอกว่ามันมีความสำคัญยังไงที่จะต้องรักษาตรงนี้ไว้อย่าให้มันดัง
ครับ อ่า ครับ
นี่นะถึงบอกว่า
ต้องชาร์จแบตต้องอะไรตลอด
แล้ว5 เดือนน้องคูณไปดิ30 30นะปัดเศษ30คูณ5 150 วันนะกับคนที่เคยติดคุกเนี่ย
อืม
มันถือว่ายาวนานนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ต้องการใช้บริการอาจารย์จอมยุทธนะต้องมาหาเขานะหรือถ้าเป็นราชบุรีหรือว่าอะไรก็ทักกันมา
ครับ ครับ
อันนี้คือปัจจุบันเราต้องย้อนกลับไปก่อนดีกว่าก่อนที่จะเป็นประพฤติดีได้วันลดเนี่ย
ครับ อ่า
การันตีอย่างอาร์ตใหญ่บอกแสบมากดื้อมากเป็นคู่อดีกันด้วย
ครับ
สำหรับผู้ผลิตสินค้าและธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าของคุณหรือมาโปรโมทธุรกิจบริการของคุณติดต่อเรามาได้ที่ LINE @โค้กซีโร่หรือทักแชทข้อความมาทางเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ได้เลยนะครับขอบคุณครับ เป็นคนเกิดที่ไหน
โพธารามครับครับ
ตั้งแต่เกิดเลยฮะ
ครับ
คุณพ่อเป็นคนที่ไหนครับ
พ่อคนโพธารามครับแม่ก็โพธารามครับ
พี่น้องหมดกี่คนครับ
3 คนครับ
เราเป็นคนที่ไหนฮะ
คนโตครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
38ครับ
แล้วอีกสองคนนี่เกเรเหมือนเราไหม
ไม่เก๋ครับน้องชายไม่เก๋
มีน้องชาย
น้องสาว
น้องสาว
ครับก็ทำงานทำการครับ
คนเล็ก ก็เอาง่ายๆมีเราคนเดียวแหละ
มีผม
ที่แหวกมาหน่อย
แบกคนเดียวครับ
ทีนี้เราเกิดมาในฐานะครอบครัวพ่อแม่เป็นไงพ่อทำงานอะไรฮะ
ตอนนั้นพ่อเหมือนทำโรงงานครับแต่แม่อยู่ร้านขายของครับ
เกิดมาฐานะนี่พอมีพอใช้ไหมฐานะเป็นยังไงฮะ
ก็กลางๆครับก็พอมีพอใช้แล้วครับ
เราได้เรียนแน่นอนถูกไหมฮะเป็นไงชั้นประถมเลย
ครับ ป.1 ถึงป.6 ครับก็เรียนพอจะขึ้นม.1
ครับ
อ่ะได้โควต้าใกล้บ้าน
คือช่วงป .1 ถึงป .6 เนี่ยเรายังไม่เกเร
ไม่เกเรครับ
ผลการเรียนเป็นไงฮะ
ก็ประมาณ3 ป
อุ้ยสมมุติว่าที่1ที่2ที่3ที่4ที่เราได้ที่อะไร
ผมได้ประมาณเลขตัวเดียว
เลขตัวเดียว
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะจอมยุทธคุณคือคนเรียนดีเลยนะอ่ะทีนี้ไม่มีแววเกเรเลย
ครับ
จนขึ้นมัธยมก็เรียนต่อ
ใครเข้าโรงเรียนโพธาครับเป็นโรงเรียนที่แบบมีชื่อเสียงอ่ะในโพธาราม
ลูกหลานบ้านไหนได้เข้าไปเรียนโรงเรียนนี้คือจะรู้กันเลย
รู้กันครับ
ในย่านราชบุรีถูกไหมฮะ
ครับครับ
ว่าโรงเรียนนี้คือเข้ายาก
เข้ายาก
แต่เราเข้าได้
ครับ
อ่ะทีนี้เข้าไปเรียนเป็นไงฮะม.1
ผมก็เรียนมาเรื่อยครับพอนี่เริ่มแบบเข้ากับพวกได้อย่างเงี้ยเริ่มมีตั้งกลุ่มตั้งแก๊งแล้ว
จากประถมไม่มีกลุ่มมีแก๊ง
ไม่มีกลุ่มมีแก๊ง
พอขึ้นมัธยมปุ๊บโตขึ้นเริ่มมีการตั้งกลุ่มตั้งแก๊งแล้ว
ครับ แต่ก็เรียนด้วยผมมีเพื่อนสนิทอยู่2 คนตอนนั้นก็คือไปไหนไปมาด้วยกันตลอดอ่ะยังมีวันหนึ่งเขามีเรื่องกับเด็กหนองลีที่โพธารามนี่แหละ
ตอนนั้นเราอยู่มัธยมอะไร
ม.1 ครับ
อยู่ม.1 เลยนะ
ครับเอาปืนมา
มีเรื่องการ พกปืนด้วย
ครับแต่ผมพกมีดก็คือว่ากะล่อกันหน้าโรงเรียนเลยน่าจะ
มันต้นสายปลายเหตุมายังไง
เบิ้ลรถใส่กันครับด่ากันก็ท้ากันลบเลยแต่เพื่อนผมก็กลับไปเอาปืนวันนั้นผมกะจะยิงเองแหละแต่ไปมาเพื่อนผมบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันจัดการเองผมเลยฝามีดไปล่อกันหน้าโรงเรียนแล้ว
หน้าโรงเรียนที่เราเรียนกันเลยนะสรุปแล้วตอนนี้เท่ากับมี2กลุ่มแล้วกลุ่มเรากับกลุ่มโจทย์ทีนี้มาเผชิญหน้ากันอาวุธนี่ครบมือเลยนะทั้งปืนทั้งมีดแล้ววันนั้นพอถึงเวลาเจอกันเป็นไง
ครับ ใช่ ครับ ทุกผมไปทำครับทำเขา
เราเป็นฝ่ายเปิดก่อนเลย
ครับลงไปเตะก่อนครับแต่ยังไม่ได้ฝันไม่ได้ยิงอะไรนะเหมือนทำให้เขาจำไม่มีใครกลัวใครหรอก
แล้วสรุปวันนั้นเราค่อยเตะเขาแล้วฝั่งเขาว่าไงฮะ
ครับ ก็นิ่งหมดเลย
อ๋อก็ไม่มีการตอบโต้
ฟัง ไม่มีครับ
วันนั้นก็เลยไม่ได้ออกอาวุธกัน
ครับ
แล้วก็แยกย้ายกันไปอันนี้คือวีรกรรมตอนมัธยมก็แล้วเกเรอย่างนี้มาตลอดเลย
ครับอยู่มาเรื่อยครับอยู่ประมาณเทอม2 ม.1 เพื่อนผมเอาปืนไปอีกครูจับได้ว่าพกปืนไปโรงเรียน
คือตอนนั้นน่ะคือมัธยมหนึ่งเราพกปืนกันแล้วเหรอ
ครับ
แล้วปืนเราไปไหน
เพื่อนน่าจะซื้อมาเป็นลูกซองสั้นน่ะกะว่าถ้ามีเรื่องก็คือยิงกันเลยอะสมัยนั้น
คิดแบบนี้เลย
ครับอยู่ไปอยู่ไปเทอม2ครูจับได้อะโดนโพพันกันหมดเลยโดนครูประถมตีก่อนคนละ12 ทีอะแต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้ไล่ออกนะพอเรียนไปเรียนไปผมไม่ค่อยอยากไปเรียนแล้วอะเหมือนเราเริ่มแบบมาเรียกเกเรแล้วอะความคิดเราเปลี่ยนไปเอง
คือมันมาจากสภาพแวดล้อมจากเพื่อนจากกลุ่มใหม่หรือ
มาจากเพื่อนครับเราเริ่มเที่ยวเริ่มอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้เสพยาไม่อะไรนะผมก็เที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวอะไรเงี้ยในโพรามก็ไปเป็นกลุ่มไปกันเยอะครับไปเที่ยวจนแบบว่าเหมือนเปิดโลกฟางคนนู้นก็เริ่มรู้จักคนนี้เริ่มรู้จักอะไรเงี้ยผมก็ออกจากโรงเรียนโพธา ตีท้ายผมไปต่อที่วัดไส
แต่คือว่ายังไม่สิ้นสุดแค่นั้นเราไปต่อโรงเรียนใหม่แล้วเป็นไงฮะจบไหม
ครับ ไม่จบครับ
เกิดอะไรขึ้น
โดนจับอย่างเรียนครับ
เรื่องอะไรฮะ
เตะเขาครับ
เอาไปท่าไหนอะไปเตะเขาเรื่องอะไรครับ
เรื่องผู้หญิงครับผมไม่รู้เรื่องหรอกคือไอ้นั่นมันเด็กบ้านไร่คือว่ามันไปรับไปส่งอ่ะไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันเรียนห้องเดียวกับผม
ครับ
พอผมเห็นอะทำเบิ้ลทำอะไรเงี้ยเริ่มไม่เข้าตาแล้วล่ะ
แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แฟนเรานะ
ไม่ใช่ครับ
โอเค
เรียนห้องเดียวกัน
โอเค
ไอ้นั่นคงจะบ้านมีต่างมีพวกอะไรเงี้ยแต่ผมก็มีพวกผมไม่สนใจเลยมีวันหนึ่งมันขี่รถมาผมก็ถามว่าเอ้ยมึงจะเบิ้ลอะไรเงี้ยถามมันนะมันก็ไม่พูดอะไรมันก็บอกกูมารับเด็กกูอะไรประมาณเนี้ยใส่เลยเตะเลยครับ
ครับ เตะเข้าไปที่
เตะต่อยเลยแล้วเพื่อนผมก็เอาสายวิ่งไปใส่เครื่องมันเครื่องมันก็ไปไม่ได้แล้ว
โอ้โห
ทรมานจัดแล้วก็โดนแจ้งความครูแจ้งความจับพวกผม
แสบจัดฮะ ทีนี้เอาละจากชีวิตการเป็นนักเรียนไปโรงเรียนกลับบ้านกลับกลายว่าตอนนี้หมดแล้วโดนไล่ออก
ครับ ครับ
ก็กลายเป็นคนธรรมดา
คนธรรมดาแล้ว
เป็นไงพอออกมาปุ๊บความคิดการอ่านเราเป็นไง
อยากกลับไปเรียนอีกครับ
อ้าวคืออยากกลับไปเรียนต่อที่นี้คืออยากจะเรียนให้จบจริงๆหรืออยากจะไปหาเพื่อนกลุ่มเดิม
ครับ อยากจะเรียนให้จบครับ
อ้าวเพราะอะไรฮะทำไมพอออกมาแล้วเรามีความนึกคิดแบบนั้น
เหมือนแบบว่าพอเราออกมาอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะไรครับสู้ไปเรียนดีกว่าให้มีความรู้อะไรเงี้ยแต่กับซ้ายก็ไม่ได้ไปครับ
เพราะอะไรฮะ
เมื่อเราโตขึ้นเรื่อยอ่ะคือว่าถ้าเรากลับไปเรียนไม่ทันเขาแล้วผมเลยออกมาผมยังเป็นเด็กล้างรถอยู่เลย
พอออกมาเรามาเป็นเด็กล้างรถถูกไหมฮะ
ครับอยู่คาแคร์โพธารามก็จ้างเป็นรายวันเงี้ยผมก็ทำเรื่อยมานะผมก็เจอเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยคือว่าเราก็ไม่อายนะเราก็เป็นเด็กล้างรถอะไรเงี้ยผมก็ทำมาเรื่อยพอทำมาได้ไม่เท่าไหร่ผมก็ไปสมัคร CJ มันเป็นห้างใหญ่แล้วก็ได้ผมก็ไปทำที่ห้างแหละ
ไปเป็นแผนกอะไรฮะ
แผนกเข็นรถครับคอยรับส่งของให้ลูกค้าอะไรเงี้ย
เราออกมาก็ไม่ได้ว่าเกเรจากต่อเนื่อง
ครับ
เราก็ทำมาอาชีพอยู่หาเลี้ยงตัวเองด้วยแล้วอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันมีจุดเปลี่ยนอะไรกับชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องเข้าคุก
เริ่มเสพยาแล้ว
มาใช้เหรอ
ครับ
ตั้งแต่ตอนไหนอะ
15 16แล้วก็เริ่มทำมั่งขายมั่งวิ่งมั่งอะไรเงี้ยได้ยอดอ่ะพอได้ยอดอะไรเงี้ยแล้วก็เสพตอนนั้นไม่คิดอะไรอ่ะคือว่าทำไปเพื่อเสพสมัยเด็กๆกันนะ
ไม่หาเก็บไม่หาอะไรล่ะคือมีเสพเป็นวันพอ
ครับ ครับได้5 เม็ด 10เม็ดนี่ดีใจแล้วเราไปแจกเพื่อนมั่งอะไรมั่งอ่ะแค่เรามีตรงนั้นเราก็สบายใจแล้วอ่ะ
มีเที่ยวมีเสพพอ เราคิดแค่อย่างนั้น
ครับเหมือนคิดตื้นๆอ่ะครับ
ก็เริ่มมีเรื่องมีราวมาตลอดก็สุดท้ายต้องเป็นคดี
เป็นคดีครับ
ถูกไหมฮะเล่าในวันที่เหตุที่ทำให้เป็นคดีหน่อยฮะมันเกิดอะไรขึ้น
มีเรื่องกัน
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
ประมาณ15
15เองนะเป็นคดีแล้ว
ครับ ครับคือไปตีเขาเอาหินทุบหัว
ต้นสายปลายเหตุมันจะอะไรก่อนที่เราไปทุบหัวเขา
ตอนแรกอะเป็นพวกกันครับแล้วตอนหลังมาแยกแก๊งกันก็เลยกลายเป็นทะเลาะคือว่าเราไม่ชอบหน้ามันแล้วมันก็ไม่ชอบหน้าเราแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ต่างคนต่างไม่ชอบก็เลยแยกออกไป
ครับ
ทีนี้กลายเป็นคนละแก๊งแล้ว
พอเจอกันก็คือว่าตรงไหนก็ตรงนั้นน่ะต่อยกันประจำ
แบบนี้เลย
ครับเจอกลางถนนก็ต่อยกลางถนนแหละมัน
แล้วกี่ครั้งในการที่เราเจอกันแล้วต่อยกันเนี่ย
ประมาณ2-3 ครั้งได้ครับ
2-3 ครั้งใช่ไหมก่อนที่จะเกิดเหตุที่เราไปทุบหัวเขาถูกไหมวันที่เราทุบหัวเขาวันนั้นเป็นไง
ครับ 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 มันมากับแฟนครับเราไปเจอมันที่เขื่อนโพธารามเนี่ยก็คือว่า ขับรถประกบเลยก็ลงเป็นสาวเลยคือว่าไปเยอะแต่มันมาแค่กับแฟนมันคนเดียวพอรถมันล้มเสร็จพวกผมก็ลงไปกระทืบแล้วผมเอาหินทุบหัวมัน
คือในจังหวะที่พวกเรากระทืบอยู่เนี่ยจอมยุทธไปเห็นหินแล้วก็หยิบหินก้อนนั้นมาก้อนใหญ่ไหม
ปางตายอะ ทุบหัว ก้อนใหญ่
ก็คือว่าสองมือถือ
ครับทุ่มเลย
ทุ่มเลยเหรอมันโดนเข้าไปที่หัวเขา
ครับ
แล้วเขาไปไง
มันหลับไปอะตอนแรกผม
แล้วพอหลังจากที่เขาหลับแล้วเราเลิกไหม
ก็เลิกครับ
ก็ยุติทุกอย่างเลย
ครับก็ต่างคนต่างแยกย้ายต่างคนต่างหนีอะคือว่าเราทำก่อนแล้วอะ
แล้วแฟนเขาล่ะที่มาด้วยกันไม่ตกใจเหรอ
แฟนเขายืนอึ้งครับเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผู้หญิงอะนั่นแหละที่ว่าผมกลายเป็นคดีแล้วทองเขาหายแล้วเขาไปแจ้งความไว้
อันนี้ก็แสดงว่าเขาแค่หมดสติไปแล้วเขาก็ฟื้นมาพอฟื้นมาปุ๊บเขาก็นำร่างของตัวเองเนี่ยไปแจ้งความว่า
ครับ ครับ พยายามฆ่าชิงทรัพย์
มีร่วมไหมอย่างนี้
ร่วมครับ
ร่วมกันพยายามฆ่า
ครับ
และชิงทรัพย์
ครับ
เขาไปแจ้งความตำรวจก็ต้องออกหมายเรียก
ออกหมายเรียกครับผมหนีไปอยู่ภูเก็ต
ไปใต้เลยนะภูเก็ตนั่นคือบ้านใครที่เราไป
บ้านป้ามีแฟนเป็นฝรั่งนะแล้วก็เปิดร้านอาหารผมก็หนีไปอยู่นั่นแหละก็ไปอยู่ได้สักพักนึงก็มันมีที่ว่าผมซักของไว้ผมกลับมาไหว้ครู
สักยันต์อาจารย์ขออาจารย์อะไรฮะ
อาจารย์เอื้อ
พอถึงเวลาวันไหว้ครู
ครับปีนึงมีครั้งเดียว
ซึ่งเราหนีไปเนี่ยระยะเวลาที่เราอยู่จนวันไหว้ครูเนี่ยกี่เดือนแล้ว
ประมาณ 3-4 เดือนเองครับกลับมาวันไหว้ครูแล้วก็มาไหว้ครูที่หนองอ้อเนี่ยตอนนี้ป้าผมบอกว่าให้ผมมอบตัวเถอะไอ้คดีเนี่ยพยายามฆ่าชิงทรัพย์อะเดี๋ยวขอช่วยเอ้าเราก็เอ้าเต็มที่เข้าศาลพินิจเราก็ไม่คิดอะไรมากนะเพราะโทษคงไม่เท่าไหร่อ่ะพอนี้ป้าผมก็ช่วยจริงอ่ะพาผมไปมอบที่โรงพักแล้วขอช่วยวิ่งเป็นทำร้ายร่างกาย
จาก
พยายามฆ่าชิงทรัพย์
ร่วมกันพยายามฆ่าแล้วก็ชิงทรัพย์
ครับ
เหลือแค่ทำร้ายร่างกายเอาล่ะทีนี้ก็เบามาหน่อยจาก
ทำ พยายามฆ่าเป็นทำร้ายร่างกาย
ร่วมกันพยายามฆ่าเหลือทำร้ายร่างกาย
พอนี้ผมก็เข้าสถานพินิจ
เอาละก็คือว่าครั้งแรกเลยการที่เป็นคดีแล้วรอบแรกเกิดอะไรขึ้น
นั่นรอบสองแล้วครับ โดนจับปืนครับ
โดนจับปืนก่อนหน้านี้
ครับเข้าไปได้2 วันติดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ประกันตัววันจันทร์กันออกมา
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในรอบนั้นถูกไหมฮะทีนี้อันนี้เรากลับนี่เป็นรอบสองแล้วประกันไหม
ครับ ครับ ประกันครับอยู่4 วันแม่ไปตามเรื่องประกันแล้วก็ออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนนะแล้วก็ตีหัวหมาได้แม่เจ๊กอะลุยหมดอะประมาณนั้น
เกเรมาตลอดในช่วงประกันก็เหอะก็ยังเกเรหาเรื่องหาราวสร้างเรื่องสร้างราวอยู่
ครับ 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 ถูกครับ
สถานพินิจรอบหนึ่งรอบสองใช้ชีวิตห้าวเหมือนเดิม
ครับ
เกเรเหมือนเดิมสุดท้ายก็มีรอบสามมาอีก
ครับ
ทีนี้รอบสามนี่คดีใหม่ด้วย
ครับ
คดีอะไรฮะ
รีเซฟครับ
ทีนี้ก็เข้าไปสถานพินิจราชบุรีประกันอีกไหม
ประกันนี่ครับ
ก็ประกันอีกเท่ากับตอนนี้เรามี3คดีแล้ว
ครับแล้ว
ก็ยังให้ประกันตัวได้
ให้ครับ
ทีนี้ก็ปล่อยมาอีกใช้ชีวิตอีกเท่าไหร่ถึงจะเกิดคดีใหม่อีก
ประมาณอีก4 เดือนเองครับ
ทีนี้ไปทำอะไรฮะ
เริ่มปล้นแล้ว
วิชาเริ่มเยอะขึ้น
ครับเริ่มไม่กลัวอะไรแล้วปล้นตามข้างถนนปล้นปั๊มปล้นอะไรผมปล้นหมด
ทีนี้กลายมาเป็นปล้นแล้ว ใช้อะไรปล้น
ปืนครับ
แล้วเวลาออกปล้นนี่เราไปคนเดียวไหม
ไปหลายคนครับ
ทีนี้เอาวันที่เกิดเหตุเลยดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงโดนจับได้
คู่ดีซัดมาซัดทอดมาหาเรา
คือซัดทอดในคดีที่เราปล้นเนี่ยคดีไหนฮะ
คดีสุดท้ายเนี่ยที่ว่าผมเขารอบสี่
จากเหตุการณ์ไหน
ชิงรถแต่คดีชิงรถไป2 คน
ซึ่งมีเรากับเพื่อนเรา
ครับแล้วคู่ดีโดนจับเขาซัดมาหาผมเพราะผมเป็นคนเอาปืนจ่ออะไรเงี้ยเอารถมาแล้วก็รถคันนั้นผมก็เอามาแต่งซิ่งแต่งอะไรเงี้ยอยู่ในโพลามนี่แหละจน
โดยที่ไม่ได้เกรงกลัว ว่าจะโดนผลอะไรตามมาเลยนะ
ครับไม่กลัวเลยเหมือนจับกลุ่มจับก้อนแล้วอะตอนนั้นอะเริ่มแบบเหมือนแกนนำเหมือนหัวแล้วอะพอมีอะไรคือว่าผมชวนไปไหนไปกันหมดอะ
ซึ่งแถวโพธารามนี่รู้จักแก๊งเราดีเลย
ครับตีรันฟันแทงอะก็อยู่มาเรื่อยอะจนนั่นแหละไปเข้าคดีชิงอยู่ในสถานพินิจนะในสถานพินิจ
ถูกไหมฮะ สุดท้ายแล้วนี่เดี๋ยวมาสรุปก่อนนะถ้ากับมีทั้งหมด4คดีแล้วมีคดีแรกเลยคือ
ปืน
แล้วก็ร่วมกันจ่าย
ทำร้ายร่างกาย
เหลือทำร้ายร่างกายถูกไหมแล้วก็มาเป็น
ครับ เสพ
เสพแล้วก็เป็น
ชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์ถ้ากับ4คดีแล้วแต่รอบ4เนี่ยไม่สามารถประกันได้แล้ว
ครับ ครับ
ก็ต้องอยู่คือเรารู้แล้วเราต้องอยู่อายุเท่าไหร่นะตอนนั้นรอบ4รอบสุดท้ายของศาลเด็ก
ประมาณ 16ครับ
ต้องอยู่แล้วแล้วคิดยังไงตอนนั้น
ต้องอยู่ครับก็คิดถึงบ้านนะตอนนั้นนะคิดถึงโลกภายนอกอะไรเงี้ยเขาไม่น่าเลยอะไรเงี้ยเราก็ได้แค่คิดคนเดียวนะสุดท้ายก็โดนค้ำบังฝึกมีปัญหาที่ฟังแรกรับก่อนครับผมยังไม่ตัดสินเลย
เข้าไปนี้อยู่แรกรับก่อนถูกไหมสถานพินิจจะแบ่งเป็นแรกรับ
ครับฟังฝึก
กับที่ตัดสินแล้ว
ครับ
ถูกไหมฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฝึกอบรม
อ๋อฝั่งฝึกก็คือว่าที่ตัดสินเรียบร้อยแล้วคืออยู่ฝั่งฝึกแต่เราอยู่แรกรับก่อนมีปัญหา
ครับ มีปัญหา
เกิดขึ้น มีอะไรฮะ
คือพวกเปียกเนี่ยคือแก๊งเดียวผมมีเรื่องอะไรกันเนี่ยชุดเปียกอะโดนย้ายข้ามฝั่งฝึกผมโดนย้ายอีกวันหนึ่งครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ผมฟังหน่อยเหตุการณ์วันนั้นก่อนที่เราจะย้าย
เกือบตีกันครับแต่ยังไม่ได้ตีอะไรเงี้ย
มันเกิดจากอะไรฮะ
เรื่องข้าวเรื่องผลไม้ครับในถาดหลุมแย่งกันอะคือว่าเองได้ข้าวไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครูก็เห็นเขาเรียกครูเรียกพ่อเขาเห็นคือว่าเรารวมบ้านแล้วอะ
คือครูก็มองว่าสถานการณ์เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มน่าจะมีเหตุอะไรสักอย่าง
ครับ น่าจะมีเหตุครับ
เขาเห็นแล้ว
ครับ
แล้วเขาทำไง
ตอนเย็นพอนี่ขึ้นห้องแล้วพอมาอีกวันหนึ่งผมก็รวมตัวอีกตอนเช้าเลยผมกะตีเลยอะยังไม่ทันตีเลยครูก็เรียกเขาเฝ้าหมดเลยเรียกไปนั่งอบรมหมดเลยชุดบ้านผมอะแล้วก็อีกบ้านหนึ่งก็เรียกเหมือนกันไม่ทันอะไรอะเขาจับย้ายเลยย้ายไปข้ามฝั่งฝึกโดนย้ายไปประมาณ 7-8 คนอะข้ามฝั่งฝึกตอนนั้น
ทั้งที่เรายังไม่ตัดสินถูกไหม
ยังครับพอไปอยู่ได้ประมาณสักเดือน2 เดือนน่ะเราก็เริ่มอยู่ในบ้านนะบ้านภูหลามก็อยู่กองงานอะไรช่างไม้
มีฝึกวิชาชีพด้วย
ครับช่างไม้ดนตรีอะไรเงี้ยก็อยู่เรื่อยมาแต่เราก็ท้อตอนนั้นนะ
ท้อเรื่องอะไรอ่ะ
เหมือนอะไรว่าชีวิตเราอะไรเงี้ยไม่น่าเข้ามาอยู่ในนี้อะไรเงี้ย
เริ่มคิดถึงตัวเองแล้ว
เริ่มคิด แต่สุดท้ายก็เหมือนเดิมพอไปเจอเพื่อนเจอฝูงนะก็ลุยอย่างเดียว
ความคิดที่คิดได้ตรงนั้นก็หายไป
ครับก็ลุยอย่างเดียวอะแต่มันมีแอบดูดยาเส้นมีอะไรเงี้ยนะแป้งไปตีบ้างไปตีเป็นยาเส้นอะไรเงี้ย
คือช่วงที่เราอยู่ตอนนี้คืออยู่ในปีพ.ศ.
ประมาณ44 45เนี่ย
อยู่ในช่วงนี้ประมาณนี้
ครับก็อยู่เรื่อยมามีบ้านนครปฐมบ้านสุพรรณอะไรเงี้ยพอมีอะไรเงี้ยผมจะรู้ว่าบ้านเพชรสมุทรสาครตีกับนครปฐมอยู่บ้านเดียวเลยบ้านใหญ่100 คนอ่ะแต่พวกผมประมาณบ้าน20-30 คนเอง
แต่พื้นที่สถานพินิจเนี่ยคืออยู่ที่ในจังหวัดราชบุรี
ครับ
แต่นครปฐมเยอะ
เยอะ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็พอตัดสินเสร็จเขาก็ส่งข้ามฝั่งฝึกลาดลีเด็กนครปฐม
อ้าวแล้วถ้า เด็กราชบุรีล่ะตัดสินเสร็จปุ๊บ
ก็อยู่ฝั่งฝึกเหมือนกัน
ก็อยู่ฝั่งฝึกกันแต่นครปฐมเยอะกว่าในยุคนั้นนี้เริ่มรู้แล้วก็คือพวกเราจะมีหลายบ้านหน่อยส่วนโจทย์เราจะเป็นบ้านนครปฐม
ครับ ครับก็อยู่เรื่อยมาแหละเรื่องยาเส้นครับ
มันเกิดเหตุจากยาเส้น
เด็กนครถมอ่ะมันเอาเข้าแต่พวกผมไม่มียาหรอกแต่คือว่าพอไปปันมันอะไรเงี้ยมีอาการ
ไปขอแบ่ง
ครับผมคิดว่าอะไรวะเราเจ้าถิ่นอะไรประมาณเนี้ย
เราก็มองว่าเราเจ้าถิ่นถูกไหมอย่างที่ผมคิดถูกไหมราชบุรีมันถิ่นเราไปขอปันแค่นี้ทำไมมีอาการ
ครับ ไม่ให้ ผมก็เล่นทีเผลอซ้ำเข้าไปนะ
ก็คือต่อยเข้าไปที่หน้า
ครับแล้วมันก็เลยรวมตัวบ้านนครถมอ่ะคือว่าเหมือนมันก็หัวพอมันโดนเสร็จหลายๆแผลรวมกันด้วยผมก็รวมเหมือนกัน
ครับ ทีนี้ต่างคนต่างรวมตัวแล้วถ้ากลับเป็นสองฝั่งแล้วถูกไหมฮะฝั่งใครเยอะกว่า
ครับ ครับ น่าจะฟังนครถม100 ฝ่า
ส่วนเราประมาณ
70-80
70-80เอาเราน้อยกว่า
พอนี่ตีกันครับ
ก็ยกตีกันเลย
เพื่อนผมโดนทาดดุ่มฟันเข้าหัวเนี่ยหัวแบะเลย
หัวเปิดเลยเหรอ
ครับผมเข้าไปสาวอันนี้อย่างเดียวไม้เมยตีกันแหลกหมดอะตรงโรงเลี้ยงพังเลยแล้วชุดนั้นอะมีเพื่อนผมมาโดนย้ายเข้าเรือนจำแต่ตอนนั้นผมยังไม่โดนเหมือนครูช่วย
คือเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือยกพวกตีกันเนี่ยคือบาดเจ็บกันไปทั้งสองฝั่ง
บาดเจ็บครับออกโรงพยาบาลนอกเลย
ถูกไหม แล้วมีนอกเหนือกว่านั้นไหม
มีครับเจ็บขาหักมั่งแขนหักอะไรเงี้ยบวกกันเลย
แล้วนานไหมในการที่ชุลมุนตีกัน
ประมาณ10 ถึง 15 นาทีได้ นานครับ
ถือว่านานนะในการที่ยกพวกตีกัน10
ครับ
นาที15 นาทีเนี่ย
ครับ บวกกันเลยอ่ะ
นะซึ่งเจ้าหน้าที่ไปไหนฮะ
เจ้าที่ยืนดูครับเพราะเขาห้ามไม่ได้อ่ะ
จำนวนเด็กมันเยอะถูกไหมก็เลยไม่สามารถที่มาคุมเหตุได้
ครับ ครับแล้วเขาก็โทรแจ้งพวกทหารพวกอะไรมาล้อมว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทกันในสถานพินิจอะไรเงี้ย
ครับ
พอนี้ทหารเข้ามาพวกผมก็เลยต้องหยุดเสร็จก็นอนมอบหมดเลยแต่ชุดนั้นน่ะเขาว่าใครเป็นต้นเรื่องอะไรประมาณเนี้ยผมก็เหมือนต้นเรื่องนั่นแหละเรื่องยาเส้นแหละจากเรื่องยาเส้นพอนี่เขาถามเราก็รับเลยนะ แล้วไปมาเขาเอาฝั่งนู้นนะย้ายฝั่งผมยังไม่ย้ายตอนนั้นอ่ะผมก็อยู่มาได้ประมาณเดือนนึงเหมือนเรามีชื่อแล้วตอนนั้นอ่ะว่าทำไมแล้วผมไม่โดนย้ายอะไรประมาณเนี้ยพออยู่เหมือนเริ่มเป็นหัวเรือ
ได้เป็นหัวเรือเลย
เหมือนเกเรขึ้นอ่ะเด็กรุ่นหลังเริ่มนับถือแล้วเหมือนเด็กพี่ใหญ่อะไรประมาณเนี้ย
ก่อนเป็นหัวเรือเราตัดสินยัง
ยังครับ
ใช่ไหมก็ได้เป็นหัวเรือแล้วเหรอ
ครับ ครับแล้วผมก็ออกตัดสินได้2 ปีไปตัดมา2 ปี
ถึงวันตัดสิน 2 ปีในคดี
ครับ ชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์ก่อนถ้ากับคดีที่เหลือยังไม่ตัด
แล้วผม ที่เหลือก็ตัดพร้อมกันเลยครับตัดปรับหมดเลย
คือออกวันตัดสินเนี่ยออกไปเนี่ยทุกคดีเนี่ยคือไปตัดสินหมดเลย
ตัด
ทีนี้ที่ตัดติดจริงๆเนี่ยคือคดีชิงทรัพย์
คดีชิง
2 ปี
ครับ
แล้วคดีที่เหลือเกิดอะไรขึ้น
ตัดปรับหมดเลยเขาเรียกปรับปล่อย
เข้าใจแล้วสุดท้ายแล้วตัดสินมาโทษ2 ปี
2 ปีแล้วผมว่าเข้ามาที่ฝั่งฝึกอยู่ได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์หรอกก็มีเหตุกันอีกบ้านสมุทรสาครกับนครปฐมแล้วก็สุพรรณเมืองกาญอะไรรวมกันมั่วหมด
อ้าวจะไม่มีราชบุรีนี่
คือว่าบ้านผมอะรวมกับเพชรบุรีแล้วคือเพชรบุรีรวมกับเมืองกาญอีกที
ครับ
นครปฐมเขาก็เลยแบบรวมกับสมุทรสาครเยอะเยอะมากครับ
ทีนี้นครปฐมมีแนวร่วมแล้วคือสมุทรสาคร
ครับ
ตอนนี้ก็เยอะขึ้นมาอีกถูกไหมฮะ
200-300 คนนะ
โอ้โห แล้วฝั่งเราอ่ะ
ฝั่งเราก็ประมาณ200-300เหมือนกันเพราะเรารวมหลายจังหวัด
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะที่จะมีเหตุที่จะยกพวกตีกันอีก
น่าจะเป็นเรื่องพวกยาเส้นครับคือว่าไม่แบ่งกันอ่ะต่างคนต่างกักอะไรประมาณเนี้ย
แต่เหตุการณ์นี้คือซึ่งเรายืนเป็นหัว
ครับ
การสั่งการนี่ก็ต้องอยู่จากเรา
ครับ
วันนั้นเป็นไง
พอผมรวมตัวได้อะไรเงี้ยเรื่องยาเส้นอ่ะผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอกแต่คือว่าผมรู้แค่ว่าบ้านนู้นมาขอแรงขอรวมราชบุรีสุพรรณเมืองกาญเพชรบุรีก็รวมกัน300-400อ่ะแผ่ยาเส้นอะไรกันนี่แหละไม่แบ่งไม่ลงตัวอะไรประมาณเนี้ยคือว่าเราเอาเพื่อนอ่ะ
ครับ คือชนวนเนี่ยไม่ได้มาจากบ้านเราคือมาจากบ้านผูก
ไม่ใช่เดือ ครับ
บ้านที่ผูกกันแล้วเขามาบอกให้เรารวม
อ่า ครับ
คือมีปัญหาเรื่องยาเส้นแค่เรารู้มาแค่นี้
ครับ อ่า
แล้วหลังจากนั้นเป็นไง
วันนี้รวมกันผมว่ารวมเด็กบ้านบ้านผมประมาณ40-50 คนอ่ะ
ที่เราดูแลอยู่นี่นะ
ครับแล้ววันที่ก็เกิดเหตุอ่ะคือว่าเขามาขอรวมเพื่อจะไปตีกับนครปฐมกับสมุทรสาครผมก็รวมเลยแล้วก็ต่างคนต่างไปเอาอาวุธแล้วอาวุธที่ซ่อนไว้ตามข้างกำแพงว่างตามอะไรเงี้ยโขดหิน
มีอะไรมั่งอาวุธวันนั้นที่เราซ่อนๆกันไว้
ก็มีมีดมุ้งลวดเหล็กแท่งอะไรประมาณเนี้ย
ที่ขุดออกมา ที่ทำไว้เนี่ยนะ
ครับ ก็งัดออกมาหมดฟังเขาก็งัดออกมาพอนี้อยู่ประมาณบ่ายๆครับก็ทำท่าแล้วเขาก็เริ่มรวมแล้วฟังผมก็รวมแล้วแยกกันคนละฝั่งเลยคอยนี้ตีครับบวกเลยอะวิ่งไส้กันเลยอะ
ครับ ถึงเวลาก็เปิดเลยใครเป็นคนเปิดฉากก่อนวิ่งเข้าใส่ก่อน
ฝั่งบ้านผมครับ
ฝั่งบ้านเราก็เฮ่ไปเลยเหรอ
ครับ
ทีนี้วิ่งเข้าหาเขาแล้วฝั่งเขาเป็นไง
ฝั่งเขาก็เฮไส้เหมือนกัน
ก็เฮใส่มาเลยทีนี้200กับ200แล้วนะทีนี้นะ
ครับ ก็บึ้มเลยก็บวกกันเละเทะหมดอะฝั่งนั้นอะ
คือเรามือเปล่า
ครับมือเปล่าแต่เพื่อนผมมีเหล็กมีอะไรเงี้ยผมไปมือเปล่าเลยทั้งฝึกอะเละเทะไปเลยครูห้ามไม่อยู่แล้วนี่แหละที่เอาทหารมาอีกผมไม่โดนย้ายตอนนั้นอะ
เกิดเหตุการณ์ยกพวกตีกันเนี่ย
ครับ
แล้วรอบนี้กี่นาทีกับเหตุการณ์แรกกับเหตุการณ์นี้อันไหนใหญ่กว่า
เหตุการณ์แรกครับ
ช่วงที่ยกพวกตีกันเนี่ยก็ไม่กี่นาทีเกิดการระงับเหตุเอาเจ้าหน้าที่ทหารมาเหมือนเดิม
ครับพลังงานให้เสร็จก็มอบเหมือนเดิมพอหลายๆแผลเข้าอ่ะผมไม่โดนย้ายพอไม่โดนย้ายเสร็จผมโดนใบคำร้องร้องเรียนว่าทำไมผมเนี่ยไม่โดนย้ายเรือนจำอะไรเงี้ยเกเรอะไรประมาณเนี้ย
คือไปคำร้องเรียนนี่มาจากน่าจะมาจากฝั่งตรงข้ามฝั่งโจทย์เรา
น่าจะใช่ครับ
ที่เขียนร้องเรียนไปถูกไหม
ครับเพราะว่าพ่อบ้านเขาโดนย้ายหมดอะแล้วเหมือนผมเป็นพ่อบ้านโพธารามอะไรเงี้ยไม่โดนย้ายแล้วก็อยู่มาได้ไม่ถึงอาทิตย์หรอกก็โดนย้าย7 คนมีบ้านเมืองบ้านโพรามบางแพแล้วก็โพรามมีโพรามประมาณ4 คนครับบ้านผมอะโดนย้ายเข้าเรือนจำ
เอาล่ะนะทีนี้โดนย้ายไปที่เรือนจำเลยในนามสถานพินิจอยู่นะ
ครับ
ทีนี้โทษเราเหลืออะไรนะตอนที่ย้ายไป
เหลือประมาณปีฟ้า
ติดไปหน่อยเดียวเองนะ
หน่อยเดียว
ช่วงสถานพินิจที่เราตัดสินมาแล้วเนี่ยทีนี้เข้าไปที่เรือนจำแรกคือเรือนจำกลางราชบุรีในปีพ.ศ.
เรือนจำกลางราชบุรี 47ครับ
2547 นะเอาล่ะนะไปในนามสถานพินิจด้วย7คนทั้งหมดเข้าเรือนจำ
ครับ
เข้าไปเป็นไงอยู่แดนไหนลงแดนไหน
ลงแดน7ก่อนครับโดนแทงอิทธิพลไปวัน
แล้วตอนนั้นเราอยู่สถานพินิจมีรอยสักยัง
มีน้อยเดียวครับมีขาครับช่วงหน้าเนี่ย
ขาอ๋อคือช่วงนี้คือแถบนี้ตรงนี้
ซักที่สถานพินิจมา
แบบนี้หมดเลยเท่ากับครึ่งซีก
ครับ ครับไปเข้าแดน7ก็มีผู้ช่วยมารับผมไว้คนหนึ่งเพราะว่านามสกุลเดียวกับเมียเขาผมก็ไม่รู้จักเขาหรอกเขามารับไว้แต่คู่ดีผมอะสอบประวัติอยู่แดนนั้นเจ้าโอคดีปล้นคดีชิงนะคือ
ตอนเขาเข้าคุกผู้ใหญ่นั่นคือเขาอายุเกิน
อายุเกิน
ต้องเข้าเรือนจำเราแยกเป็นสถานพินิจถูกไหมอ๋อก็คือว่าไปเจอคู่ดีที่นั่นที่แดน7ด้วย
ครับ ครับ แล้วก็พวกพี่พวกอะไรแถวบ้านก็บ้านใหญ่อะโพธารามบ้านใหญ่พออยู่ ปุ๊บพี่ผมก็มีพวกร้านค้าพวกอะไรเงี้ยนะผมก็อยู่ช่วยเขามาพอนี่วันจำแนกเขาก็เลยดึงผมอยู่แดน7เพราะเราอยู่ในบ้านเดียวกันนะก็น่าจะเสียตังค์แหละก็ดึงผมอยู่แดน7ผมก็ไปนอนห้อง20อยู่กับคนใหญ่อีกคนนึงพี่ป๊อกแต่ในบ้านโพธารามแหละ
ครับ ครับ แต่อยู่ในบ้านก็เหมือนบ้านเดียวกันนะ
จะอยู่มาวันนั้นน่าจะมีปัญหากับเด็กบ้านโป่งเขานอนอยู่ผมนอนติดกับเขาเขาบอกว่าอะไรเฮ้ยมึงนอนเบียดอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มึงจะเบียดกูมากอะไรประมาณเนี้ยผมเป็นคนนอนดิ้นไงเราก็ไม่รู้หรอกเราไปนั่งหลังห้องเราดูดยาเส้นเสร็จเราก็คิดอยู่ในใจอ่ะแม่งเอ้ยมันยังไง
ครับ ดูดไปคิดไป
ผมก็เลยไปบอกพี่ป๊อกบอกพี่ป๊อกผมขอโทษนะเดี๋ยวผมจะเตะหน้าเนี่ยพี่ป๊อกบอกเฮ้ยใจร้อนไปนั่นแหละผมขอโทษพี่แล้วกันผมก็เดินไปเตะเลยเตะเขาเนี่ยหลับไปเลยอะเตะเสร็จกระทืบกระทืบแบบมันเอาผ้าปิดหน้าเลยกระทืบเลยมันทำท่าจะลุกแล้วมันก็วูบไปเลยผู้คุมมาวิ่งขึ้นมาเกม
ทีเดียว คือเสียงจากที่เราทำเขาเนี่ย
เสียงมันดัง
มันดังลงไปถึงเจ้าหูเจ้าหน้าที่แล้วเป็นไงผลเป็นไง
ตอนเช้าเขาเรียกผมไปตอนแรกเขาจะเอาไปใส่ตวนแต่ไปมาเหมือนผมเด็กสถานพินิจก็เลยยังไม่ใส่
อ๋อเห็นว่าเราเป็นเด็กคือเป็นสถานพินิจอยู่ซึ่งไม่สามารถที่จะนำไปตีตัวได้ก็เลยรอดไป
ครับ รอดไปแต่ก็โดนตีเหมือนกันครับ ประมาณ6 ตีตูดนะเริ่มไม่กลัวใครแล้วเรือนจำก็เรือนจำแล้วเริ่มไม่กลัวใครแล้ว
คือเราไปในนามศาลเด็กนะแต่เราไม่กลัวใครแล้ว
ครับ ไม่กลัวใครแล้ว
ทั้งที่ในเรือนจำนั้นเป็นพวกผู้ใหญ่หมดเลยนะ
สิ่งสาราสัตว์เท่านั้นแหละ
อ่าฮะ
ไม่กลัวใครแล้วพออยู่ไปปุ๊บผมก็เริ่มแบบมาเล่เกเรแล้วใครมีอะไรผมมีด้วยแล้วก็อยู่มาจนรวมตัวเป็นแก๊งแก๊งเป็นก้อนรุ่นเดียวกันนะ
จากที่อยู่ในบ้านเขากับพวกผู้ใหญ่ใช่ไหมอยู่ไปอยู่มาเนี่ยคือไม่สนใจใครแล้ว
ไม่สนใจใครแล้ว
แล้วก็มาจนมีเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันเนี่ยจากศาลเด็กปะ
ครับ ศาลเด็กด้วยแล้วก็เรือนจำด้วยครับ
อ๋อที่เป็นรุ่นกันนะก็มาอยู่เป็นแก๊งแล้ว
ครับก็ช่วยพี่ขายของอะไรเงี้ยแต่พอมีเรื่องอ่ะคือไปหมดน่าจะเป็นแผลการพนันมากกว่าส่วนมาก
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
คือเล่นไม่จ่ายกันมั่งอะไรประมาณเนี้ยเหมือนตังเราไม่ค่อยถึงอะไรประมาณเนี้ยซาเวียเราก็ไม่จ่ายเหมือนกันก็เลยมีเรื่องกันคือเราไปเล่นเสียเงี้ยพวกตะกร้อมั่งเบตองเราก็ไม่จ่าย
ครับ อ้าว
มีปัญหา
แล้วเพราะอะไรจะไปเล่นเขาทำไมไม่จ่ายเราตั้งใจไหม
เหมือน ตั้งใจครับเหมือนตังเราไม่ถึงอ่ะ
อ๋อตังเราแบบไม่ได้มีถึงขนาดที่ไปเล่นแบบนั้นนะแต่เราก็จะเล่น
ครับ เราหวังได้อ่ะ
คือได้เอาแต่เสียไม่จ่ายเนี่ยแหละในคุกเขาบอกว่าซาเวียซึ่งเราก็รู้ว่าเราซาเวีย
ได้เอาเสียไม่จ่าย ประมาณนั้นครับ ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นไหมเราทำอย่างนี้
ก็โดนแบบพวกพี่ว่ามึงทำอะไรเงี้ยมึงเด็กว่าเขาแล้วมึงไปทำตัวอะไรทำตัวไม่ดีเราก็ได้แค่ฟังนะรับฟังเขาอย่างเดียวเขาบ่นแหละแล้วพอนี้เขาก็เลยไปจ่ายหนี้ให้
เพื่อให้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น
ครับแล้วผมก็อยู่เรื่อยมาก็เด็กวัดโป่งอีกผมก็เตะเขาอีก
มันเกิดอะไรขึ้นไปเตะเขาอีกแล้ว
เหมือนเราจะสร้างชื่อ
คือเรามีความคิดอยู่แล้วว่ากูต้องทำให้ทุกคนยอมรับและรู้จักในตัวตนของเรา
ครับ ครับประมาณนั้น
เราเลยเลือกที่จะทำแบบนี้แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ไปทำไปเตะเขาเรื่องอะไรอยู่ดีไปเตะเขาหรือว่าไง
รู้สึกว่าจะ
เขามาทำอะไรให้เรา
เขาจะมองหน้าผมเหมือนเขาไม่ชอบหน้าผมอะแล้วเขาแบบมีอาการแล้วเขาพูดตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บนินทาอะไรเงี้ยแล้วจังว่าผมเดินผ่านผมได้ยินเนี่ยผมก็เลยไปตามเพื่อนอีกคนนึงเด็กเขางูคือว่าไอ้นั่นตัวใหญ่กะว่าให้ล็อกอะแล้วไปมาไอ้นั่นอะมันเดินมากับเพื่อนมันพอดีแล้วมันเป็นลูกกรงเป็นเหล็กขั้นเนี่ยเป็นตึกแล้วมีลูกกรงขั้นเป็นเหล็กท่อนเดียวอะกั้นจังหวะมันเดินมาผมก็ดักหน้าเลยผมก็โดดถีบหน้าเลย
คือถีบเข้าไปที่หน้าเลยเหรอ
ครับ
คือเราก็โดดคือเราตั้งใจเลยใช่ไหม
ตั้งใจเลย
แต่มีไม้กั้นอยู่ถูกไหม
เป็นเหล็กกั้นถีบทะลุไปทะลุหน้า โดนเข้าหน้าเลยแล้วมันก็ล้มแต่เพื่อนมันอีกคนน่ะวิ่งแต่ผมก็ไปสองคนนะ
เท่ากับ2-2
ครับพอที่เพื่อนมันอีกคนวิ่งถ้าก็ผมสองคน รวมกระทืบมันนะคือมันไม่ได้สู้อะพอกระทืบเสร็จผมก็วิ่งกลับไปหาพี่ผมที่บ้านโพรามนะอ๋อเนี่ยผมไปเตะเขามาอะไรเงี้ยพักหนึ่งบ้านผมก็เริ่มรวมคนใหญ่ๆนะว่าเดี๋ยวบ้านโป่งต้องยกมาแน่แล้วก็จริงครับเขาก็ไปเอาคนใหญ่ๆมาทางบ้านโป่งนะไปรวมมาถามว่าเนี่ยจะเอาไงกันเนี่ยยุดไปทำอะไรเนี่ยเด็กบ้านเขาอะไรประมาณเนี้ย
ทีนี้งานใหญ่แล้ว
แต่ผมไม่ขอโทษเลยผมไม่สนเขาเลยมาถามพ่อบ้านผมอ่ะพี่ยอดพี่ช้างนะว่าเอาไงเขาก็เลยหันมาถามผมว่าเอาไงผมบอกว่าได้หมดจะบวกแต่ตัวได้หมดแต่ผมไม่ขอโทษ มันไปให้ข้อมูลอะไรกับเจ้าที่แหละพอกลับมาเขาเอามันมาขึ้นซอยผู้ช่วยเดินมาเต็มเลยนะแต่ผมมารอแล้วกล่าวว่าตายเป็นตายแล้วพวกมึงอะ
เพราะเรารับงานมาแล้วถูกไหม
ครับจังหวะคนเต็มใต้ถุนเรือนนอนเลยนะผมเนี่ยวิ่งไปกระชากขามันมันจะเดินขึ้นกระไดซอยอะกระชากเสร็จบ้านหมูวิ่งฮือไปเลยผู้ช่วยแตกหมดเลย
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ